เอย yo what's up สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม BBQ Gamer กันอีกครั้งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในคลิปนี้เราก็ยังอยู่กับโปเกมอนที่กำลังจะเข้ามาใหม่อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ Scizor นะครับผม ซึ่งตัวนี้มันจะมี สอง ร่างด้วยกันนะ เราสามารถเลือก moveset ต่างๆ แล้วก็เลือกการกลายร่างของเขาได้นั่นเองนะ อีกร่างหนึ่งก็จะเป็น Scyther ซึ่งจะเป็นร่างแรกของ Scizor นั่นเองนะครับ Passive ของตัวนี้นะฮะ หลังจากเราใช้ move ไปการโจมตีปกติครั้งถัดไปจะเป็นการโจมตีต่อเนื่อง สอง ครั้ง ซึ่งครั้งที่สองเนี่ย damage มันจะเบากว่าครั้งแรกนะครับ ส่วนการโจมตีปกติของ Scyther หรือว่า สไตรค์นะ การโจมตีครั้งที่ สาม จะเป็นแบบ boost มี damage ที่แรงขึ้น แล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับเราชั่วขณะหนึ่งนะฮะ และ move แรกของ Scyther นั่นก็คือ Fury Cutter นะครับ เราจะใช้เคียวฟันไปด้านหน้าสร้าง damage แก่เป้าหมาย สอง ครั้ง ครั้งที่สอง damage จะแรงกว่าครั้งแรกนะฮะ move ถัดมาก็จะเป็น Quick Attack นะ เราจะ dash ไปด้านหน้าสร้าง damage ให้กับเป้าหมายที่เรา dash ผ่านนะฮะต่อมา move ที่เราสามารถอัปเกรดได้ก็จะเป็น Dual Wing Beat นะฮะ เราจะทำการฟันไปด้านหน้าด้วยเคียวสร้าง damage ให้กับเป้าหมายเป็นรูปตัว X หาก move นี้สร้าง damage แก่เป้าหมายที่อยู่ตรงกลางตัว X จะฟื้นฟู เอช พี ให้กับเรา เมื่อใช้ move นี้โดนเป้าหมายฝ่ายตรงข้ามจะสามารถใช้ได้อีกครั้งในเวลาที่กำหนด การใช้งานครั้งที่ สอง จะเป็นการ dash ไปยังทิศทางที่เลือก สร้าง damage แก่เป้าหมายที่เรา dash ผ่าน เป้าหมายที่ เอช พี เหลือน้อยจะโดน damage ที่แรงขึ้นเมื่อเราอัปเกรด move นี้มันก็จะเพิ่ม damage ให้นั่นเองนะฮะ ซึ่ง move ที่สามารถแตกสายถ้าเกิดว่า move แรกเราอัพเป็น Dual Wing Beat เนี่ยมันก็จะเป็นร่าง Scyther ไปตลอดเลยนะฮะ ส่วนอีก move ก็จะเป็น Double Hit กระโดดไปยังทิศทางที่เลือกสร้าง damage แก่เป้าหมายและ mark เครื่องหมายไว้ หลังจากโจมตีเป้าหมายเราจะกระโดดอีกครั้งไปยังทิศทางที่เลือก เมื่อลงสู่พื้นการโจมตีปกติครั้งถัดไปจะเป็นแบบ boost และชาร์จเป้าหมายที่อยู่ใกล้ๆ หากเป้าหมายที่ถูก mark โดน kill จะลด cooldown move ทั้งหมดของเราเมื่อเราอัปเกรด move นี้ก็จะลดระยะเวลา cooldown ลงนั่นเองนะฮะ ถัดมาเรามาดูอยู่ใน move ของ Scyther นะฮะ เมื่อเราใช้งานมันก็จะพุ่งสร้าง damage ใส่เป้าหมายแล้วก็ทำการแยกร่างออกมานะ เมื่อเราใช้งานอีกครั้งนะครับ มันก็จะ dash ไปยังจุดที่เราเลือกพร้อมทั้งดึงร่างแยกกลับมาสู่เรานะครับผม มันก็จะเป็นการทำ damage ใส่เป้าหมายอีกหนึ่งครั้งนั่นเองนะฮะ ซึ่งการใช้อยู่ใน move เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ slow เหมือนกับ Scizor ด้วยนะครับผม คือการใช้งานตรงนี้มันจะแตกต่างกับ Scizor นิดนึงนะครับ นอกจากจะมี move Double Hit ที่ mark เป้าหมายอยู่ในก็ยังทำได้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ Scizor หรือว่าฮัซซัมกันต่อดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่า move ที่เราสามารถอัปเกรดแตกสายออกมาเราเลือกเป็น Bullet Punch นะครับ เราก็จะกลายร่างเป็น Scizor หรือว่าฮัซซัมนะ move อันนี้มันจะมีการ dash ไปยังทิศทางที่เลือกและชกเป้าหมายอย่างแรง หาก move นี้โดนฝ่ายตรงข้ามจะทำให้ลด cooldown ลง และฟื้นฟู เอช พี ตาม damage ที่ทำได้ เมื่อใช้ move นี้อีกครั้งในเวลาที่กำหนดการชกและก็ damage จะเพิ่มขึ้นการชกจะเพิ่มจาก สาม ครั้งเป็น ห้า ครั้งนะ และเมื่อเราอัปเกรด move นี้เราก็จะได้รับเกราะเมื่อเราโจมตีโดนฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับ อีก move หนึ่งตามที่เขาเลือกมาก็จะเป็น Double Hit นะฮะ การใช้งานก็จะมีความสามารถเหมือนกับของ Scyther เลยนะ เราจะกระโดดไปยังทิศทางที่เลือกสร้าง damage แล้วก็ mark เครื่องหมายเอาไว้นะ หลังจากเรากระโดดไปโจมตีเป้าหมายเนี่ยเราก็จะกระโดดอีกครั้งไปยังทิศทางตรงข้ามนะ เมื่อเราลงสู่พื้นแล้วนะครับ การโจมตีปกติครั้งถัดไปจะเป็นแบบ boost และก็ชาร์จเป้าหมายใกล้ๆนะ หากเป้าหมายถูก mark โดน kill ก็จะลด cooldown move ทั้งหมดของเรานั่นเองนะครับผม เมื่อเราอัปเกรด move นี้มันก็จะลดระยะเวลา cooldown นั่นเองนะ เหมือนกับ Scyther ทุกอย่างเลยนะครับ แต่จะมีแอนิเมชันที่แตกต่างออกไปนิดหน่อยนะ การใช้ move ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ถัดมาอยู่ใน move นะฮะ เราก็จะ dash ไปต่อยเป้าหมายทำให้ติด slow และตัวเราก็จะสร้างร่างแยกออกมา ห้า ร่างเหมือนกันนะครับ หากศัตรูโดนร่างแยกของเราจะได้รับ damage แล้วก็ติดสถานะ slow นะ จากนั้นร่างแยกที่มันโดนศัตรูก็จะหายไปครับ และเรายังสามารถใช้งาน move นี้ได้อีกครั้งนะครับ โดยการใช้ครั้งที่ สอง เราจะ dash ไปยังพื้นที่ที่เลือก สร้าง damage แก่เป้าหมายก่อนจะชกลงพื้น สร้าง damage เป็น เอ โอ อี อีกหนึ่งครั้งนะครับ หากเรา dash โดนศัตรูเนี่ยเราก็จะจับศัตรูตัวนั้นไปด้วยนะ และถ้าหากว่าเรา dash แล้วก็จับศัตรูตัวนั้นไปโดนร่างแยกของเรา มันจะทำให้โปเกมอนศัตรูตัวนั้นติด stun นั่นเองนะครับ ในส่วนถัดมาเรามาดู move Swords Dance ดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเลือก Scyther มาก่อนนะ move อันนี้ก็จะเป็นการ dash ไปในระยะสั้นๆ เพื่อพลังโจมตีชั่วขณะ ในระหว่างนี้การโจมตีปกติครั้งที่ แปด จะเป็นแบบ เอ โอ อี เจาะทะลุเป้าหมายเป็นเส้นตรงนะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะนับการโจมตีครั้งที่ แปด แต่ว่าถ้าหากว่าเราใช้ move ต่างๆรวมกันเนี่ย มันก็จะเป็นการโจมตีที่เร็วยิ่งขึ้นถึง แปด เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดู Swords Dance ของ Scizor กันบ้างนะครับ ซึ่งความสามารถ move นี้มันก็จะเหมือนกับของ Scyther ทุกอย่างเลยนะฮะ แต่ว่าจะมีลักษณะแอนิเมชันที่แตกต่างออกไป แล้วก็สีการใช้เนี่ย มันก็จะเป็นสีแดงตามตัวที่เราเลือกมานะครับ และเมื่อเราอัปเกรด move Swords Dance อีกครั้งเนี่ย จะเป็นการลดความเสียหายที่ฝ่ายตรงข้ามทำใส่เรานั่นเองนะฮะ โอเคสำหรับความสามารถ moveset ของ Scyther แล้วก็ Scizor นะครับฮัซซัมแล้วก็สไตล์นั่นเองก็จะมีประมาณนี้นะครับผม หลักๆเลยตัวนี้เนี่ยมีความพริ้วค่อนข้างที่จะเยอะครับ การใช้ move ต่างๆ มันก็มีความหลากหลายมากกว่าตัวอื่นที่ผ่านๆมาเลยนะฮะ จะทำให้เกมเนี่ยมีสีสันในการเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เช่นเคยถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ครับ